วันนี้เนี่ยเอกา Channel ได้ของเล่นใหม่นะฮะซึ่งรอนานมาก late เป็นเวลา 15 วันเต็มๆนะฮะก็คือผงรากบัวธัญพืชนะฮะ ก็โดยรวมเนี่ยเอการู้สึกพอใจนะฮะเพราะเอกาชอบรสชาติประมาณนี้บางคนอาจจะบอกว่าจืดเนาะ แต่เอกาคิดว่าผงรากบัวเขาจะจืดน่ะดีแล้วเพราะว่าเขามีความหวานจากพุทราจีนเนาะ แล้วก็ ลูกเกดนะฮะแล้วก็ความมันจากธัญพืชแต่ธัญพืชเขาก็จะมีความอับๆนิดหนึ่งเนาะ นี่เรามารีวิวกันเลยนะฮะแกะกล่องออกมาลักษณะเป็นประมาณนี้ นี่เราก็จะเปิดฝาเขาจะมีแบบ ที่เปิดแบบขวดอะฮะขวดกาแฟกระป๋องอะประมาณนี้ ก็เปิดออกมา ก็เหมือนกับที่รีวิวทั่วไปนะฮะ นี่เปิดเลยจากนั้นระหว่างนี้น่ะเราก็ต้มน้ำร้อนไปรอเลยนะเอกาใช้กาต้มน้ำที่ไม่มีสวิตช์ตัดเองนะฮะซึ่งเริ่มจะเสียแล้วเขาต้องใช้น้ำเดือดจัดๆนะฮะก็ดีเหมือนกันนะฮะเราตัดเองเนาะเขาตัดเองไม่ได้เราก็ กดตัดเองนะฮะ นี่จากนั้นเราก็เทน้ำเดือดลงไปนะฮะร้อนมากเพื่อนๆระวังมือด้วยนะฮะก็เทลงไปเลยประมาณ2ช้อนโต๊ะเอกาใส่2ช้อนโต๊ะแต่แนะนำให้ใส่น้ำน้อยกว่านี้เนาะอันนี้มันคือมีความแจ่งแหล่งนิดหนึ่งนะฮะความแบบ ใส่เกินไปกลัวไม่สุกไงตอนแรกครับ นี่จากนั้นเราก็คนเร็วๆเลยนะฮะให้เขามีความใสจากที่เป็นน้ำขาวขาว ขาวๆเงี้ยเขาก็จะมีความใสขึ้นมาเนาะนี่แสดงว่าเขาสุกแล้วกินเข้าไปท้องไม่อืดนะฮะตดไม่แตกนะ <laughs> แล้วก็ นี่อันนี้คือรอบ2เนาะเอกาใส่เข้าไป3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปริมาณเท่าเดิม อร่อยมากเพื่อนๆเอกาชอบนะฮะแต่ธัญพืชเขาจะมีความอับนิดหนึ่งเพราะ มันจะมีพวกงาดำอะไรเงี้ยเม็ดทานตะวันจะอับนิดหนึ่งแต่เอกาโดยรวมอะชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เอกาด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วครับ